ขัวเซบั้งไฟเพิ่นปรับปรุงเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ไม่น่าหวาดเสียวเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ ข้ามไปฝั่งโน้นก็สะหวันนะเขตฝั่งนี้คำม่วนนะครับ สบายดี หมานี่วิ่งตามไว้ บ้านปากเซบั้งไฟ เมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขตนะครับข้ามฝั่งมาแล้ว โอ้บ่มีแดดเตะสบายแล้วบัดนี้เอา เดี๋ยวเร่งก่อน เขาพายข้าวเอาแล้วครับตอนหลังๆนี่เขาจะแบบไม่ดำแล้วนะครับ ไม่จ้างดำแล้วครับเขาจะแบบสักเอาเนี่ย ถามที่พี่น้องบ้านดอนทุ่งเลย พี่น้องบ่าวภูมิบ่าวเต้เนี่ยนะ จะมีเครื่องสักอยู่นะครับ เซบังไฟนะครับ เขากำลังไหลมองกัน กำลังไหลมองกันเหมือนกันนะครับเนี่ย ยามมองนะครับ โอ้ เซบังไฟ เซบังไฟนี่ก็ปลาเยอะนะครับใกล้ๆกับน้ำโขงนี่นะช่วง น้ำใหม่เนี่ยปลาจะเยอะนะครับโอ้ เป็น10 กว่าลำเลยเตะเรือ โอ้ เพอๆหลายกว่านี้อีก <laughs> หลายกว่า10เนี่ยน่าจะหลายสิบลำแล้วครับดูแล้วนะครับ อันนี้ต้นไม้บังแล้วมองไม่เห็นนะครับ โอ้หลายไปเต แต่ฝั่งก้ำขวานี่เห็นเหมือนกับ เขาทำนาแซงอยู่นะฮะ โอ้น้ำเยอะครับเซบั้งไฟ ฝนทาง นากายยมราชมันดีไง มันก็เลยเซบั้งไฟน้ำก็เลยเยอะนะครับ โอ้วันนี้แดดไม่แรงแล้วครับสบายครับทีนี้ ส่วนยางนาฝนนี่เป็นตาอยู่เนาะเตเนาะ
ดี
โอ้นี่สวนใหญ่เลยนะครับ น่าจะหลักหลายพันนะครับเนี่ย หลายพันต้นนะครับ อันนี้อีกสวนหนึ่ง แก้งกระเบาเมืองไซบุรีเก่านะครับ <laughs> ที่ตั้งเก่าของเมืองไซบุรีอยู่ตรงแก้งกระเบานี้นะฮะ ยาวมากเลยนะครับเมืองไซบุรีเนี่ย ตั้งเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งเลยนะเอาแก้งกระเบานี้นะครับมาตั้งเป็นเมืองนะครับ ที่ตั้งเมือง ที่ตั้งเมืองใหม่อยู่โน่นนะครับ ทางหมายเลข13นะครับริมทางหมายเลข13นะครับ บ้านใหม่ แก้งกระเบา ชื่อนี้มีทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งลาวฝั่งไทยนะครับ ฝั่งไทยก็อยู่อำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหารนะครับฝั่งลาวก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็อยู่ตรงกันข้ามกันนี่แหละครับ ชื่อเดียวกันนะครับ แวก่อนโอ้นี่ฮะนะฮะ โอ้นี่ พื้นที่กว้างใหญ่เลยนะครับเนี่ยไม่รู้ว่าทำอะไรปลูกอ้อยหรือว่า ยางพารานะครับโซนนี้เขาจะปลูกพืชเศรษฐกิจคืออ้อยนะครับป้อนโรงงานที่ มิตรผลไซบุรีที่นั่นแหละครับ ก็อีกสัก30หลักได้มั้งครับก็ถึงแล้วนะครับนครไกรสรพรหมวิหารเราจะไปทางเลียบโขงนะครับ ตรงนี้บรรยากาศดีนะพอหน้าฝนมาเขียวนะครับ ควายก็จะกลับเข้าคอกนะครับอันนี้เป็นฟาร์มเลี้ยงวัวนะฮะ ก็ทำนาด้วยแหละแต่ช่วงนี้คือเลี้ยงวัวนะครับ <laughs> ควายนี่มันเป็นสัตว์ที่ชอบน้ำนะครับชอบแมบน้ำนะครับแต่งัวนี่เป็นสัตว์สะอาดนะครับ <laughs> คนละแบบกันเลยนะครับ ก็ ตรงไปคือ เซโนนะครับแต่เราจะเลี้ยวขวาเข้า นครไกรสรพรหมวิหารนะครับ ตรงไปคือทางหลวงหมายเลข13นะครับแต่เราจะไปทางเส้นนี้นะครับ ยังอยู่ในเขตเมืองไซบุรีอยู่นะ โอ้มันไกลมากนะครับไซบุรีเนี่ยนะฮะ ถนนตั้งแต่ บ้านแก้งกระเบามาเนี่ย ไปจนถึงสามแยกนาทรายนะครับ ทางมันเพพังมากเลยนะมันทำเวลาได้ช้านะครับ แต่จากนี้ไปจนถึงไกรสอนพรหมวิหารนะคือทางมันจะเป็นแบบนี้ตลอดนะครับ มันจะ ทำความไวได้นะครับ ตาม ทางหลวงหมายเลข11นะครับ ก็แคมของเนี่ยนะครับ อยู่ใกล้ๆแม่น้ำโขงเองนะเนี่ยสัญญาณไทยเด้งมา ตลอดเวลาเลยนะครับ มันจะเป็นนาโนนนะบริเวณนี้นะครับเป็นดินโคกเป็นนาโนนนะครับ ข้อ11อีก18หลักนะครับก็เข้าเขตเมืองไกรสอนพรหมวิหารแล้วนะฮะ คิดดูว่าเมืองไซบุรีนี่คือมัน ไกลขนาดไหนครับ มันเป็นป่าเป็นโคกนะครับ ทางโซนนี้นะ บ้านท่าสโน ท่าสโนนี่บ้านใหญ่นะนี่บ้านนอกนะครับมันจะมีบ้านในนะฮะ มีถึง4วัดเลยนะ เขตนครไกรสอนพรหมวิหารนะครับ มสท่าสโน อยู่แคมป์ของนะครับท่าสโนเนี่ย โอ้มีร้านขายโทรศัพท์เปิดใหม่ด้วย บ้านใหญ่นะครับบ้านท่าสโนนะครับ ดูนะครับว่าบ้านมันยาวใหญ่ขนาดไหนนะครับ บ้านท่าสโนนะครับ เป็นสองหลักเลยยาวมันนะ ความยาวของตัวหมู่บ้านนะครับ นี่ก็อีกวัดหนึ่ง ท่าสโนเหมือนกันครับ บ้านใหญ่บ้านดังนะครับท่าสโน โอ้เลี้ยงงัวเยอะไว้บ้านนี้ <laughs> ยังไม่หวิดบ้านนะครับ ยังไม่หวิดก็คือยังไม่พ้นนั่นแหละครับ คำลาวจะใช้คำว่าวิดโบวิด ยังอยู่ท่าสโนอยู่นะฮะ สรุปว่าบ้านนี้ยาวเป็นเกือบ3 หลักมั้ง ยาวอลอดตามน้ำโขงเลยแหละครับ ที่แขวงสะหวันนะเขตเนี่ยนะครับหมู่บ้านที่แบบ 300-400 หลังคา 500-600 หลังคานี่เป็นเรื่องปกติมีเยอะแยะเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นลาวเหนือนี่หายากหน่อยนะฮะ100 หลังคาก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านใหญ่แล้วนะครับ สะหวันนะเขตนี้หมู่บ้าน1,000 กว่าหลังนี้มีนะครับ คำม่วนก็เช่นกันนะครับ ในแถวแคมของจะมีนะครับ ยอมเลยครับยาว เรือนหลังงามๆก็พอมีให้เห็นนะครับ มาถึงท่าสะโนก็เหมือนถึงไกรสอนพรหมวิหารแล้วนะครับเหมือนถึงตัวเมืองแล้วนะครับอีกแป๊บๆก็ถึงแล้วนะครับ บ้านยาวจริงๆเลย บ้านนาแก่นะครับ ใช่ไหม จะมีท่าทรายใหญ่ๆเยอะเลยนะครับ เจ้าของท่าทรายนี่ก็เป็นระดับ เศรษฐีแล้วครับของ สะหวันนะเขต โอ้เฮือนหลังนี้มันเริ่มเลย ขัวมิตรภาพไทยลาว2นะครับ สะหวันนะเขตมุกดาหาร ก็มาถึง ไกรสรพรหมวิหารแล้วนะครับนครไกรสรพรหมวิหารแถวตลาดสวรรค์ไซ เดี๋ยวเราหาที่พักก่อนครับ ย่านเศรษฐกิจของนครไกรสรพรหมวิหารนะครับตลาดสวรรค์ไซ ร้านคำเยอะครับ ร้านขายคำ โอ้ มีซุปเปอร์คาร์จอดด้วยนะครับเนี่ย หมดแรงครับ BB Hotel โอ้เซเว่นอีเลฟเว่น เหมือนว่าในนครไกรสอนนี่มี2สาขาแล้วนะครับเห็นเขาว่าอย่างนั้นนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ตลาดโพนไส้นะครับ ตลาดแรง แล้วมากินของหวานร้านนี้ครับ ตลาดโพนไส้นี่นะ ร้านน้องบี้นะครับ มาที่แล้วบ่พอเพิ่นไปติดเฮียนติดเซ็งแม่เพิ่นว่า ใกล้สิจบแล้วบ่
ยังอีก2 ปี
อีก2 ปีนะ
แม่น
เฮียนจบแล้วเพิ่นก็สิแต่งงานเลยเพิ่นวางแผนไว้แล้ว <laughs> แม่นบ่ <laughs> จริงๆแล้วแฟนเพื่อนนี่มีฐานะนะครับ แฟนน้องบี้เนี่ย เป็นบ่าวถ้าว่ายังบ่เลิกนะบ่าวสารวัตรแม่นบ่
โยนเลย
เว้าหยอกเว้าหยอกถ้าก็ไปมา
นะ เจอกับ
อายหาไปสารวัตรมา
อืม
ไปแต่งดองกับน้องฮักอยู่เมืองนองเลยไปนั่นนะ
เออ เขากูบอกเขาอยู่แถวอันเซโนนี่
อืม
ใกล้ๆนี่
อืม
แต่ว่าวัน ศุกร์เมื่อคืนนี้ว่าสิมาสิเมื่อสารวันมาส่งน้อง
อืมอ๋อ
เพราะว่าเฮียนคงเฮียนพักแล้วสิมาส่งน้องสารวัน
เออ
เฮือนน่ะอยู่แถวภูดอกเฮือนน่ะเฮือนอยู่แถวภู
อืม อ๋อ อาหารแรง นะฮะเยอะเลยนะครับ ของกินนะฮะที่นี่นะครับ เป็นตลาดน้อยแต่ว่าครบนะฮะบอกเลยนะครับ ตลาดโพนไซนครไกรสอนพรหมวิหารนะครับ